โรงแปรรูปวัสดุอินทรีย์ ระบบเติมอากาศ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นการจัดการขยะอินทรีย์ด้วยระบบหมักแบบเติมอากาศ ผ่านเครื่องแปรรูปวัสดุอินทรีย์ระบบเติมอากาศ โดยการป้อนวัสดุอินทรีย์หรือขยะอินทรีย์เข้าสู่กระบวนการหมักแบบเติมอากาศในระบบปิด จุลินทรีย์จะทำหน้าที่ย่อยสลายสารอินทรีย์ เมื่อย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว วัสดุอินทรีย์จะแปรสภาพเป็นวัสดุปรับปรุงดินที่มีประโยชน์ มีลักษณะร่วน สีดำคล้ำ หรือสีน้ำตาลปนดำ เครื่องแปรรูปวัสดุอินทรีย์ระบบเติมอากาศ อบจ. ภูเก็ต มีกำลังผลิต 5 ตันต่อวัน ปัจจุบันรับเศษอาหารมาจากภาคส่วนโรงแรม และกำลังขยายไปยังชุมชน ผลิตภัณฑ์ที่ได้เป็นวัสดุปรับปรุงดิน ประโยชน์ สามารถนำไปใช้งานได้ เช่น ผสมดินปลูกต้นไม้ ปรับสภาพดิน เป็นต้น ติดต่อสอบถามข้อมูลและสนใจเขียนคำร้องขออนุเคราะห์ได้ที่ สำนักช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โทรศัพท์ 076 213 711 ในวันและเวลาราชการ